รถคันใหม่ต้อนรับเบบีในท้องมาส่งแล้วไปดูกัน ว้าวไหนไปดูสิ ว้าว โอ้ยดูกันมาแล้ว ชอบไหมคะ ไหนรถสีอะไรคะ
รถสีเขียว
ว้าวซื้อให้อยู่ยูกับใครคะ
ไปหนี
เบบีเบบีอยู่ไหน เออ เย้เอาไปจอดที่บ้านเลยไหม ยูใส่ชุดสีเดียวกับรถเลยอ่ะ สีเขียว นี่นะคะซื้อมาให้ลูกสองคน โอ้สวยมาก ยูขา ยูทางนี้ลูก สวยไหม
สวย
เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปรับป๊าป๊าที่สนามบินเลยนะ
ก่อนไหมคะเล่นตรงนี้รอ
ร้อนลูก โอ้ยมีลูกโป่งให้ยูด้วย
นั่งนั่งนั่ง
โอเค ก็คือโทนสีแบบเข้ากับบ้านมาก ขึ้นไปดู ขึ้นไปดู โอเค เข้าไปเลย โอ้โห ยูยูบอกว่าขึ้นไปดูแล้วนะ ว้าว
เย้
เออชอบไหมคะลูกอ่ะยูยูนั่งไหนเบบีนั่งไหน
ป้าหญิงนั่งหลังหญิงนั่งข้างหน้า
ได้เดี๋ยวแม่ซื้อคาร์ซีท2 อันใส่ให้นะ
แต่ยูจะนั่งข้างหน้านะ
ได้ค่ะ แล้วให้ใครขับดีคะ
ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊าขับงั้นเดี๋ยววันนี้เราขับไปรับป๊าป๊านี่มีตู้เย็นด้วยนะ มีตู้เย็นตู้ร้อนป้าแนนทีวีจอใหญ่2 จอเลย
ตู้เย็นเหรอ
ใช่
ถ้าเปิดปิดได้ด้วย
ใช่เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูนะคะ <laughs> ป้าแนนนั่งข้างหลังใช่ไหมไหนยุลองเดินไปข้างหลังที่เดินได้ไหม อุ้ยเดินได้ แล้วผู้ใหญ่เดินได้ไหม
เดินไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
เอ้า <laughs> นี่แม่เปิดหลังคาได้ด้วยนะ อุ้ย ไปโรงเรียนทีนี้สบายเลยไปส่งอยู่โรงเรียนกับเบบี
แช่ตู้เย็นก่อน
<laughs> แช่ตู้เย็นก่อน
ทำเรื่องเย็นแล้ว
ค่ะลูก